กลืนแร่เสร็จ คนไข้ไม่ต้องนอนรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล แต่ต้องกลับไปแยกตัวที่บ้านเป็นเวลา เจ็ด วัน เพื่อป้องกันรังสีแผ่กระจายให้คนอื่น และต้องอยู่ห่างจากคนอื่นอย่างน้อย สอง เมตร ไม่อยู่ใกล้เด็กและคนตั้งครรภ์ กลืนแร่จะไม่กลืนในคนตั้งครรภ์และหญิงที่ให้นมบุตร หากท่านอยู่ในช่วงให้นมบุตรอยู่ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบก่อนการนัดกลืนแร่ วันที่กลืนแร่ คนไข้จะได้รับใบส่งกลับไปติดตามการรักษาต่อที่โรงพยาบาลต้นสังกัดเดิม และจะมีเจ้าหน้าที่แจ้งว่าต้องเริ่มยาต้านไทรอยด์วันไหน ส่วนใหญ่จะเริ่มยาต้านไทรอยด์หลังกลืนแร่ไปแล้วประมาณ สาม วัน ช่วงรอให้แร่ทำงานได้เต็มที่ คนไข้จำเป็นจะต้องกินยาต้านไทรอยด์ต่อเนื่องไปก่อน พอแร่ทำงานเต็มที่แล้ว ส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ สาม เดือน ถึงจะเริ่มลดยาต้านไทรอยด์ได้ โดยให้แพทย์เจ้าของไข้เดิมเป็นผู้ปรับยา คนไข้ห้ามปรับยาเองโดยเด็ดขาด หากกลับไปที่โรงพยาบาลต้นสังกัดแล้วยังมีไทรอยด์เป็นพิษอยู่ ให้ทางต้นสังกัดส่งมากลืนแร่ซ้ำได้ประมาณ หก เดือน หลังจากกลืนแร่รอบแรก ส่วนอีกกรณีถ้าผลเลือดคนไข้กลายเป็นไทรอยด์ต่ำแล้ว ให้แพทย์เจ้าของไข้เริ่มให้ยาฮอร์โมนทดแทน โดยจะต้องกินยาฮอร์โมนทดแทนไปตลอด และคอยปรับยาที่โรงพยาบาลต้นสังกัดเป็นระยะ ข้อควรจำวันนัดกลืนแร่ หากท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรทองหรือสิทธิประกันสังคมที่โรงพยาบาลพุทธชินราช อย่าลืมนำใบส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัดมาด้วยในวันที่นัดกลืนแร่ เนื่องจากอาจมีการเสียค่าใช้จ่าย หากไม่ได้นำใบส่งตัวมาด้วย ผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือน อย่าลืมนำผลตรวจการตั้งครรภ์มาวันนัดกลืนแร่ สามารถตรวจล่วงหน้าได้ หนึ่งถึงสอง วันที่คลินิก หรือร้านเทคนิคการแพทย์ แล้วนำผลมาวันที่นัดกลืนแร่ ใบส่งกลับโรงพยาบาลต้นสังกัด ที่ได้รับหลังกลืนแร่ ให้นำไปยื่นที่โรงพยาบาลต้นสังกัด หลังกลืนแร่ไปแล้ว เจ็ด วัน รอแยกตัวให้ครบ เจ็ด วันก่อนค่อยไป หรือไปตามนัดเดิมที่โรงพยาบาลต้นสังกัดกำหนด